สายกะเพราอย่างเราจะพลาดได้ไงกับปุ้มกะเพราวัดใจกับพ่อค้าสุดอินดี้อินดี้ตั้งแต่เมนูเลยทุกคนดูสิ เราต้องใช้กล้องหน้านะ
วิธีอ่านเมนูของเรานะคะ
ในการอ่านเมนู
เราต้องใช้กล้องหน้าส่องเขาจะดูเมนู
<laughs> จริงๆเขามีอีกใบหนึ่ง สามารถอ่านได้ปกตินั่นแหละ
หรือว่าใบนี้ดูปกติก็ได้
นอกจากที่นี่จะมีข้าวแล้วนะ เขาก็ยังมีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมปังปิ้งขายด้วย เราชอบไอเดียการเสิร์ฟอาหารของพี่เขานะ มันดูสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดี แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยเขาก็มีแบบถาดให้เลือกนะ จะเป็นแบบกะเพราถาดหรือเป็นแบบกะเพราวัดใจก็ได้ อ้าวพี่ป๊อปมีคู่แฝดอ่ะไม่ใช่ นี่พี่เจ้าของร้านเองจ้า สมัยที่เราเรียนอะเชฟมะม่วงเคยพาเรามา แต่ไม่ใช่พามากินกะเพรานะคะ พามากินเครื่องดื่มค่ะ
ค่ะ
และใส่กะเพราอย่างเรานะคะบอกเลยว่ากะเพราร้านนี้เด็ด
ฝักบัวจ้า
นอกจากไอเดียดีแล้ว รสชาติกะเพราก็ยังดีอีกด้วย
ฝักบัวเอาไปรดน้ำต้นไม้เผื่อพี่เขารู้ว่าเราเป็นคนรักต้นไม้นะ
ขึ้นไปจันทร์รอบหน้าไปอีกแน่นอน แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกมาที่ร้านก็สั่งผ่านไลน์แมนได้เลยนะ ชื่อว่าปุ้มกะเพราวัดใจ
ขันจ้ะ
อันนี้เป็นกะเพราหมูสับค่ะ ใส่พริก2เม็ด
2 เมตร
รสปกติเขาก็มีความเผ็ดนะ แต่อันเนี้ยเด็กน้อยกินไง ไม่กินเผ็ดจ้ะ สั่งไปค่ะพริก2เม็ด โอ้ยถูกใจเขาเหลือเกิน นี่อันนี้เสิร์ฟมาเป็นขันเลยจ้ะ โอ้โหของเรามาแล้วค่ะซึ้งจ้า แหมเหมือนรู้ว่าฉันเคยขายห่อหมก มาเป็นซึ้งเลยค่ะ ทีแรกก็งงเลยจะตั้งไงว่าจะกินได้ไหมวะ
เหมือนรู้อีกแล้วอะว่าเราขายห่อหมกมาก่อน
อ๋อตั้งได้ ตั้งแบบกิ้งไปกิ้งมาทุกคน เดี๋ยวดูนะ เนี่ยเห็นปะ มันก็สนุกดีนะ เป็นการกินกะเพราที่อร่อยแล้วก็ขำตลอดเลย <laughs> ขำจนหมดถ้วย เอ้ยหมดจานอะ กินกินไปกินมางั้นแหละ นี่เป็นกะเพราหมึก เราสั่งเผ็ดๆ รสชาติแซ่บมาก พูดแล้วอยากกินอีก กลืนน้ำลายอึกหนึ่ง ไข่ดาวเขานะ เป็นแบบไข่แดงเยิ้มๆ ดีอร่อยนะเนี่ย สุดยอดไปเลยจ้า
ไปกิ้งไปครับ
<laughs> กินไปกิ้งไปกินไปกิ้งไป
ชอบใจอ่ะ เจ็ด เจ็ดได้ขัน กูได้ฝักบัว แป้งได้ปลาซึ้ง
ร้านนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 1 ทุ่ม ตรงข้ามกับวัดบ้านแก้วนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพี่เขามีวันหยุดหรือเปล่านะ ก็ลองเข้าไปสอบถามที่เพจปุ้มกะเพราวัดใจได้เลยจ้า ขอตัวไปกินก่อนนะจ้า ไข่เยิ้มๆเลย เกลี้ยงจ้ะ ทุกคน ถูกใจในสิ่งนี้
เป็นไงครับ อร่อยเนาะ
ว่าจะเอาฝักบัวกลับแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะเอากลับไปทำไม รดน้ำไม่ได้ ใส่น้ำก็ไม่ได้
กลับบ้าน
เด็ดกว่ากะเพราก็คำคมนั่นแหละ